One, two, three, come on!
Come on, come on.
นะครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านมาชมร้าน Charity นะครับก็คือร้านของมือสองนั่นเองนะครับสินค้าพวกนี้นะครับเป็นสินค้าบริจาคนะครับแล้วก็สินค้ามือสองหรือมือหนึ่งนะครับก็จะมีคนเอามาให้นะครับร้าน Charity ร้าน Charity ต่างๆแต่ละเมืองก็จะมีนะครับก็พอขายแล้วเขาก็จะเอาไปบริจาคให้กับสมาคมต่างๆนะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับมันก็จะมีทั้งของเก่าของใหม่นะ ก็นี่เห็นไหมข้างในประมาณขนาดนี้นะครับเดี๋ยวผมเข้าที่ผมอยู่นะครับมันก็มีร้าน Charity หลายร้านอยู่นะแต่ก็มีประมาณสัก4ร้านนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูเนาะว่ามันมีร้านไหนบ้างนะก็จะมีทั้งแบรนด์เนมนะแล้วก็ไม่มีแบรนด์หรือของที่ใช้แล้วนะครับนะฮะนี่ก็มีอีกร้านหนึ่งนะครับนี่ชื่อร้านนี้นะข้างในก็จะมีครับแล้วก็อันนี้นะครับอีกร้านหนึ่งนะมันก็จะมีของที่เขาใช้แล้วแล้วก็ไม่ได้ใช้นะก็จะมีแบรนด์เนมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับจะมี
내게로 가서 melt your heart. 조금 서툴지만 이해해줄래? 동화 속에서만 보던 Just like shining star 서로 바라보는 이곳 I will always by your side.
เห็นไหม ครับ ก็จะมีของมือสองเนาะ
make my dream come
ก็ของที่ใช้แล้วสวยๆนะครับ
행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I've been waiting for a love like this so 기분 좋은 바람
ก็จะมีรองเท้ามีเสื้อผ้ามีทุกอย่างนะครับบางคนก็จะได้ของแบรนด์เนมด้วยนะครับนี่
With you by my side 지금 이 순간 서로가
Thank you.
I can see you through a
ก็จะมีครบนะของทั้งแบรนด์เนมนะครับร้านนี้
내 진심을 내게 전할 수 있게
เห็นไหมร้านนี้ก็จะมีนะครับนี่
가득 안고 고백할 거야. You will always
ก็จะมีของตกแต่งบ้านนะครับ ของใช้นะครับ ของใช้ภายในครัวเสื้อผ้ากระเป๋าเนาะ ก็มีเพียบอยู่นะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสีย เหมือนกับ
Because I'm here to give my heart
มีรองเท้ามีเสื้อนะครับ แต่ผมชอบมาร้านนี้เพราะว่าผมจะซื้อของพวกตกแต่งบ้านนะครับ ก็จะมี
Everything is alright 서로가 마주하는 이곳 We've been waiting for a love
อย่างยี่ห้อนี้นะครับแพงมากนะ เป็นของตกแต่งบ้านนะครับ นี่เขาขายตั้ง 14 เหรียญนะครับ 14.99 มีเครื่องประดับนะ ก็ของมือสองทุกอย่างนะครับ เห็นไหมครับ นี่ 2 เหรียญนะครับก็จะมี ถ้วยชากาแฟนะครับนี่ก็มีกาแฟ เครื่องทองเหลืองนะครับ มีนะครับ นี่โอ้อันนี้สวย ปกติผมจะหาซื้อของพวก ทองเหลืองนะฮะอย่างนี้นะฮะไปตกแต่งบ้านนะครับนี่ ก็ไม่แพงนะครับ อันนี้ก็ เซตนี้เขาขายทั้งเซตอยู่ที่ 19 เหรียญนะ เห็นไหมครับ อันนี้นะฮะนี่ก็เป็นชุดกาแฟนะนี่ทั้งชุดนี้ก็จะมี ถ้วยกาแฟนะครับนี่ใส่ ประมาณสัก5เหรียญ99นะครับ เห็นไหมครับของที่นี่เขาจะมาบริจาคนะครับให้ร้าน Charity นะครับเขาเรียกร้าน Charity เนาะ อันนี้นี่สวยนะครับเกือกม้า นี่ผมซื้อไว้ที่บ้านเยอะมากเลย149นะครับไม่แพงนะครับนี่ สวยนะครับนี่ กาน้ำร้อนนะครับกาน้ำร้อนที่เป็นทองเหลืองทองแดงนะ19 เหรียญ
Sorry, ladies, are you okay just to queue a second?
You take care, my dear.
Oh, we've got 5 minutes. Yeah. Won't be long.
เห็นไหมครับ ของพวกนี้มันก็เขาก็จะมีเป็นของบริจาคนะครับ ของใช้ภายในบ้านนะครับ แล้วก็ ที่เห็นอยู่ พวกนี้ก็ของที่เขาใช้แล้วนะครับ มันก็ เราก็เอาไปตกแต่งบ้านได้นะครับ ก็บางอันมันก็จะเป็นของมีแบรนด์นะ เป็นยี่ห้อนะครับ ทั้งเสื้อผ้านะ ร้านพวกนี้คือร้าน Charity นะครับ รายได้เขาก็จะบริจาคให้กับพวกอะไรอะ แล้วแต่โครงการของเขานะครับ ว่ามีโครงการอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ นะ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ร้านที่นี่ก็มันก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือ ขายของพวกมือสองนะครับ ให้กับ Charity ต่างๆนะ หรือการกุศลนั่นเองเนาะ นะครับเมืองที่ผมอยู่นี่ก็บรรยากาศก็คึกครื้นนะช่วงนี้ แล้วก็ ผู้คนก็ ออกจากบ้านก็เยอะนะ รู้สึกว่าอาทิตย์นี้น่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายนะครับสำหรับ ที่เขาเรียกว่าซัมเมอร์เนาะ เดือนหน้านะครับ ตุลานะ มันก็จะเริ่มเปลี่ยน เวลาแล้วนะครับ ก็จะเข้าฤดูหนาวเนาะ ก็ ถ้าเข้าฤดูหนาวก็ จะทำให้ ผู้คน ออกมา น้อยลงนะ ก็จะเปลี่ยนเวลาด้วยนะครับ นี่เห็นไหม นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ Charity นะ นี่ ร้านที่ผมอยู่นะ ก็จะมีเสื้อผ้ามี ของใช้นะ
When I wake up,
เดี๋ยวผมจะขอเข้าไปดูข้างในแป๊บหนึ่งนะ
Can you hold up? Don't need no coffee yet.
Hello.
Got no makeup. How do you look so fine?
แทนก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะเข้าร้านเขาได้เนาะ
Make you mine. Stay a minute, another minute. Hold on a second.
พอดีผมเป็นคนชอบดูพวก
Yeah. Stay a minute, another minute.
ของตกแต่งบ้านนะครับ
Hold on a second. I love this moment. Yeah.
ก็ไม่แพงนะครับ ประมาณสัก2เหรียญนะ อันนี้ก็7เหรียญนะครับ ถ้วยชากาแฟเก่านะ ที่เขาใช้แล้วนะครับ นะครับนี่
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute,
ร้านนี้จะมีเมืองที่ผมอยู่จะมีอยู่ประมาณสักสี่ ห้าร้านนะครับร้านนี้ สองร้านแต่ละ เดี๋ยวเราไปดูอีกร้านหนึ่งนะครับสำหรับการกุศลเกี่ยวกับพวกโรคหัวใจนะก็จะเป็นช็อปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ
Another minute, hold on a second. I love this moment, yeah.
นี่ไงฮะ British Heart นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่เป็น เห็นไหมครับ นี่นะครับนี่ก็อีกหนึ่งร้านนะครับ ร้าน Charity นะ เห็นไหมครับก็จะมีของขายก็เหมือนกันทุกร้านนะก็คือของที่ใช้แล้วนะ ของเก่าเนาะ
You ever think that I am being too much?
นะ
Got me feeling love.
ก็จะมีพวก เซรามิกมีเสื้อผ้านะครับก็จะมีแบรนด์เนมนะ เขาเรียกว่าแบรนด์เนมนะครับ
Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute.
โอ้มาตรงนี้สวย
Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a
พอดีผมเป็นคนชอบดูแก้วดูเซรามิกนะครับนี่
Stay
คริสตัลแท้นะครับนี่คริสตัล สวยมากนะครับ
Stay a minute.
ก็มีของสะสมต่างๆเนาะ
Stay a minute,
พวกหนังพวกซีดีนะครับ
Stay a minute, another minute. Stay a minute.
นะครับเห็นไหม นี่คือเป็นร้าน Charity นะครับนี่